ยังบ่ทันได้มาเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ สุผู้สุคนเด้อค่ะ เดี๋ยวนะคะ มีแบบเราก็จะพยายามไม่ให้เห็นคนอื่นนะคะ You know when they open? They not open?
No. Sunday, this time, only Sunday.
Tomorrow, Sunday.
Yes.
Yeah, they open on Sunday.
Yeah, at this time.
At this time, right? Okay.
Until 11 or 12 o'clock at night.
Okay, right. Okay.
But other days not open.
No, oh, just every Sunday.
Only Sunday.
Only Sunday. Okay, right. ถามพ่อใหญ่ที่แกมาเปลี่ยนหนังสือเอาไปอ่าน ว่าร้านนี้เขาเปิดกี่โมง เปิดวันพรุ่งนี้ เปิดทุกวันอาทิตย์ แต่วันธรรมดาเขาไม่เปิดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ พี่น้อง ผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ไปฟังเพลงอีหล่าไปฟังเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ผู้บ่าวคนแรกของน้องอุ๋งอิ๋ง ไปฟังกันได้เด้อค่ะเด้อ ไปฟังกันได้นะคะ ไผน้อนี่เนาะ แบตข่อยสิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ข่อยท่าพ่อใหญ่ข่อยบ่ทันได้มาอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่ยังไม่ไปฟังเพลงอีหล่าน้อย ไปฟังไปหนุนกันด้วยค่ะ แม่สมศรีก็เป็นอีกแค่หนึ่งกระบอกเสียงที่เราแบบมาส่งกำลังใจให้น้องพี่น้องค่ะ นั่นนะคะ แม่นหยังน้อนี่เนาะ อิหยังน้อนี่เนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ค่อยเจอแต่อะไรแปลกๆ พี่น้องเอ้ย มาสร้างว่าแท้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ สุผู้สุคนเด้อค่ะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ใครที่ยังไม่ทันได้ไปฟังก็ไปฟัง แต่เชื่อเลยว่าหลายคนน่ะฟังแล้ว หลายคนน่ะฟังแล้วฟังอีก แต่ก็ยังฟังเหมือนเดิมพี่น้อง แต่ก็ยังวนฟังพลังเงียบ ปั่นยอดวิวให้อีหล่า ให้อีหล่าฮอดทะลุล้านวิว จั่งใดก็สิฮอดอยู่แล้วล่ะพี่น้อง ยังไงก็ถึงล้านวิวอยู่แล้ว ไม่ถึง 24 ชั่วโมงถึงอยู่แล้วพี่น้องคะ ไปแล้วเด้อคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ ไปซอยกันปั่นวิวให้อีหล่าน้อย ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ บอกแล้วว่าอีหล่าน้อยยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งทุกสถานการณ์ บ่ว่าน้องสิเฮ็ดเพลงอิหยังออกมา FC ผู้นี้ก็ยังคอยหนุนคอยดันให้อีหล่าน้อยเฮาคือเก่า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณสุผู้สุคนเลยค่ะ ผู้บ่าวคนแรกเนาะพี่น้องค่ะ เบิ่งแล้วเบิ่งอีก เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์พร้อม ไลก์พร้อม แชร์พร้อม แฮ่งแต่ดีเด้อค่ะ ส่งกำลัง